ตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
มีลูกเดียว
ขึ้นตรงๆนะครับมันจะมีไอ้นั่นอยู่
กระดาษทิชชู่มาด้วย ลา
ลงนะพี่
ยกขึ้นตรงๆครับ
พี่พี่ไม่หน่อย ระวัง ว้าว
เชิญเชิญเชิญมาโอนโอนถอย
อันนี้ยังไม่
ยังครับ
โอ้โห
ไหว
แต่ให้ดูนะ ได้ประหลัดมันลูกเล็กไปด้วย
เวทเวทเวท
ประหลัด
เรียบร้อยไหมครับ
โอเค
ครับ
เพราะว่าตามธรรมชาติเนี่ยมะพร้าวทะเลใช้เวลา หกสิบ ปีถึงออกลูก แต่อยู่ในสวนเราหรืออยู่ในประเทศของเราเนี่ยตอนนี้ก็แค่ไม่ถึง สามสิบ ปี ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีก็ออกลูกแล้ว แล้วเพาะก็โตเร็วด้วย
ครับ
หนึ่งอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศอากาศเรา หรือเรารดน้ำอยู่ทุกวัน ในธรรมชาติมันก็มีหน้าแล้งหน้าฝน พอหน้าแล้งมันก็ไม่โตของเรานี้โตทุกวัน
ครับ
ก็เลยได้มะพร้าวทะเลพวกนี้ออกมา
อ๋อครับ
เราก็จะเพาะไว้ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ในประเทศเราให้มากที่สุด
ครับ
นะก็ถือว่าตอนนี้เราก็ถือว่ามี มีมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกละ
นุชเยอะแค่ไหนอะครับ
ก็ลงดินเราประมาณเกือบสี่สิบต้นละ
อ๋อครับผม
นะครับ ก็ ลงอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ก็มีหลายสวนในโลกเนี้ยก็มาขอ ขอเราเราก็เก็บไว้แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนหมายถึงว่าเราให้เขาเขาก็เอาพันไม้
ครับ
ที่สวนนงนุชเราไม่มีเนี่ย เอาเข้ามาในประเทศไทย
เออครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีถึง หมื่นแปดพัน กว่าชนิดแล้ว
อืม
ก็จะพยายาม แต่สำหรับเรื่องปาล์มเนี่ยเรามีมากที่สุดในโลกก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าชนิดแล้ว
ครับ
ครับ ก็ยังจะเก็บต่อไปเพื่อเป็นเอ่อ เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ให้นักพฤกษศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยได้มาศึกษาและเรียนรู้ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
บางคนจะทำรีเสิร์ชเรื่องพันธุ์ชนิดไหนเขาก็มาหาที่เรา เพราะเป็นที่เดียวที่มีพันธุ์ไม้ให้เขาได้ศึกษามากที่สุดนะครับ
ครับ
มะพร้าวทะเลเป็น มะพร้าวที่เป็นชนิดในโลกนะครับ แล้วผมได้
ไปครับ โอเคครับ